ชแวบแฮปสวัสดีสวีดัตครับแหมวันนี้น้องนิวหยุดนะวันนี้อยู่กับน้องเอ็กซ์
สวัสดีครับผม
อยู่กับพ่อบ้านด้วยแหมนี่แต่งตัวหล่อน้องโดโด้เห็นบอกรีบมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ใช่พี่
กลัวบ้านน้ำท่วมรีบไปก่อน
ติดงานครับผม
สถานที่ตั้งไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรง3 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
สุขสวัสดิ์เข้าได้
เข้าได้พี่
ประชาธิปเข้าได้พระรามสองเข้าได้เทียนทะเลก็เข้าได้
ครับผม ถูกต้อง ใช่กลางพี่
พุทธบูชาก็เข้าได้โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ เข้าแถวนั้นเลย
เหมือนเราเป็นตรงกลางอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
วันนี้นะเพื่อนๆนะเรามีเป็น Isuzu นะครับ Adventure เพื่อนๆสวยๆเลยนะครับคันนี้เป็นปี 2002 นะครับ เครื่องฝาทองสวยๆเลยเพื่อนๆนะครับและคันนี้นะครับจุดเด่นเขาคือ 4 wheel drive ด้วยนะครับเป็น 4x4 นะครับเกียร์ธรรมดา MT นะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับเป็นตัวยอดนิยมอีก1รุ่นก็ว่าได้นะครับ Isuzu Adventure ปี 02 เพื่อนๆน่าใช้มากๆนะครับอันนี้สีบรอนซ์เงินนะแต่เพื่อนวันนี้ช่วงเย็นละก็เลยออกเป็นส้มๆนิดนึงนะครับแต่ว่าสีสันสวยงามทั้งคันเลยนะฮะ นะครับแล้วก็มีเหล็กด้านหลังนะเอาไว้เผื่อลากรถหรือพ่วงอะไรก็ได้นะไม่มีปัญหาเลยแต่สีที่สวยทั้งคันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะซื้อไปเนี่ยใช้งานได้เลยภายในก็สวยสะอาดนะคันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเรียบร้อยพอสมควรนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยครับ ถือว่าสวยนะภาษีก็พฤศจินะฮะปลายปีเกือบจะ03เลยนะเพื่อนๆนะก่อน D-Max นะครับนิดนึง ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆแผงประตูเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดไม่มีหักเลยนะ แล้วเบาะหนังนี่บอกเลยว่าสวย
ทุกตัวพี่
สะอาดทุกตัวเลยนะครับพวงมาลัยก็เรียบร้อยนะครับเรือนไม้กรอบลายไม้แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับก็ยังใช้งานได้อยู่เลยนะฟังเสียงเครื่องสักหน่อยไหม
ได้ครับ
อ่ะพ่อบ้านสักนิดนึงสักนิดนึง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วติดยังไม่ทันจะทึ่งเลยนะครับแอร์ใช้งานได้ปกติเพื่อนๆนะครับ 4 wheel นะครับขับ4กันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับช่องเก็บของนะครับแล้วก็กรอบเรือนไมล์นะครับฟอนต์เนี่ยนะครับหน้าก็ยังสวยอยู่ไมล์เท่าไหร่ฮะแสนกิโลใช่ไหม
ต่อพี่ เบาๆ
แสนเท่าไหร่อ่ะ
180,000พี่
180,000เศษนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ไฟส่องแผนที่ยังใช้ได้อยู่เลยน้องเอ็ก มีบทแค่นี้ฮะ นิดเดียว
ครับผม
ไปฝั่งนู้นกันก็ไปฝั่งนู้นน้องเอ็กดู
ครับผม
ยางลงยางไหลสวยนะ
ช่วงเว้า
นี่ครับแผงประตูสวยสะอาดนะเนี่ยทุกบานเลยเพื่อนๆ เนี่ยครับซอกมุมเดิมนะแล้วก็คอนโซลก็สวยนะครับอย่างที่บอกลายไม้นะแล้วก็นี่ฮะ4 wheel
ใช่
น่าใช้มากๆเลยเนาะขับลุยสวนขับใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าสวยจริงๆเบาะสะอาดทุกตัว
ได้เลย ครับผม
เพื่อนๆดูดิครับ
ไม่มีขาดไม่มีพวกนี้
สองแถวว่าไงฮะมาบ้าน อ่ะพ่อบ้านหาย สองแถวว่ายังไงแผงประตูสวยทุกบานนะครับแล้วก็ เบาะด้านหลังนะครับพนักแขนที่วางแก้วน้ำ
วางแก้ว
นี่เบาะสะอาดทุกตัวเลยเนาะ
ได้หมด ใช่พี่
ไม่เอี่ยมนะฮะแถวที่3เนี่ยนะครับ FC ก็ถอดออกนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแกไว้วางของนะหลังคานะครับแล้วก็
ครับผม
นี่ครับหูแหลกเนี่ยก็ยังใช้งานได้อยู่อ่ะพ่อบ้านขอดูท้ายสักนิดนึงนะครับ ท้ายก็ถือว่าสวยนะครับดึงสลักตรงนี้นะครับแล้วก็ผลักออกด้านขวานะครับให้สุดเลยแล้วก็เปิดท้ายขึ้นมา
ดึงสลัก
มาดูท้ายกันนะฮะ ท้ายนี่บอกเลยว่า กว้างขวางแล้วก็สวยงามนะด้านข้างเนี่ยนะครับ ตัวเก็บของเนี่ยก็ยังใช้งานได้เนาะนี่ฮะฝั่งนู้นเป็นไงฮะ เอาน้องเอ็กซ์ทำงานบ้างเลยครับ ช่วยๆกันหน่อยฮะ
ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ครับผมเอาเปิดผิด
อุ้ยไหวไหมนะฮะนี่ซ่อนท่อแอร์อยู่ด้านล่างนะโอเค
ครับผม
ปึ๊บ ท้ายก็ถือว่ากว้างนะครับตรงนี้จริงๆมันมีเบาะอีกแถวหนึ่งนะครับแต่ว่า FC เราเนี่ยแกถอดออกนะเผื่อแกจะใส่ของเพิ่มขึ้นไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่ๆจะตามให้นะครับแต่ว่าผ้าหลังคาเอ่ยด้านท้ายก็ถือว่ายังสวยก็อยู่เลยนะอ่ะไปห้องเครื่องกันปิดท้ายเลยครับ อ้าวเป็นงานเป็นไงฮะ โอ้โหทำงานมากนะครับเนี่ย แม่ ยังไงครับเนี่ยสุรเดช นะครับนี่ฝ่าย creator เราทำทุกอย่างกัน ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร ภาษีเนี่ย68นะเพื่อนๆนะแต่ว่าพฤศจิเลยปลายปีมาดูห้องเครื่องกัน จะสวยนะสีสันริ้วรอยถือว่าน้อยมากๆนะครับคานหน้าเดิม ดูตัวเลขซะก่อนเห็นไหม
ชัดเจน
ดูแผ่นเพจซะก่อนเห็นไหมเดิมจริงอะไรจริงนะ ฝาเฝอสวยดูสติกเกอร์นะฮะ โอ้โหเพื่อน ไม่มีอะไรเดินกว่านี้แล้ว 3.0 เทอร์โบ สวยๆเลยนะครับเครื่องมังกรทองนะ ฝาทองด้วยปี 2002 ครับเพื่อนๆนะครับก่อนเป็นดีแม็กแล้ว รถสวยจริงๆนะครับ เอาจริงเนี่ยเดี๋ยวก่อนดู ทั้งหมดเนี่ยนะฮะดูพวกผิวพรรณก่อนเพื่อนๆ เนี่ยครับ สีเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยรอบคันเลยนะเนี่ยครับ เงางามสะอาดหมดเลยเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วฮะสีสวยจริงๆนะครับดูดิฮะ ช่วงไฟช่วงกันชนพวกเนี้ย เรียบร้อยมากๆนะครับอย่างมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะแล้วก็ขับ4 4 wheel ด้วยนะครับไม่แพงเลยแสนกว่าบาทเพื่อนๆมาแล้วจ้ะนะครับมาแล้วจ๋านะ กับ Isuzu นะครับ Adventure ของเรานะเพื่อนๆนะปี 02 นะตัวสุดท้ายก่อนเป็น D-Max นะ แต่รถน่าใช้มากๆนะครับนี่ 3.0 ดีเซล แหมมีไฟเบรกหลังด้วย 3.0 ดีเซลน้องเอ็ก
เทอร์โบ
เทอร์โบด้วยสวยๆเลยคันนี้เท่าไหร่ดีครับเนี่ย
จัดไปว่ามี145,000 บาทเท่านั้นครับผม
140,000 บาทตุ้ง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 
ก็
ทำเป็นเล่นไปเนี่ยปีสัก 1999 นะปี 2000 ยังขายกันประมาณ130,000 140,000 120,000 ก็มีเนาะคันนี้
ลองครับ จากสภาพ
4 wheel ด้วย 4x4
ถือว่าสวย
เอามาฝากกัน
ครับผม
ขอสักหนึ่งได้ไหม ขอมองระยะไกลนิดนึง นี่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ จ้ะ 145,000 บาท ไฟ FC มาใช้บริการกันได้นะครับต้องรีบแล้วจ้าราคานี้ แล้วก็มี Sport Rider
ครับผม
นะครับก็4x4เหมือนกันเป็นเกียร์ธรรมดา MT อันนั้น 13.9 นะครับ สวยๆเลยนะครับ4 wheel เลยมีทั้งหมดอุ้ยหลายคันกันเนาะจำไม่ได้ รถโดยรวมทั้งหมดเนี่ยที่ร้านมีประมาณ 50 กว่าคันก็ไปเลือกชมได้ตามเพจร้านเราได้เนาะวันนี้ฝ่าย FC ไหม
ขอเช่นเคยผมฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจ Facebook YouTube ของเราชื่อ PP Auto Car ดู Channel ข้างล่างเป็นเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยพี่
ขอบคุณมากนะที่จะตอบพี่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย